สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ cancel animation ในเกม HoN นะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Dota ไปนะครับ ก็เห็นว่า น่าจะลองมาทำ HoN บ้างนะครับ การ cancel animation เนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย วิ่งยิงวิ่งยิงแล้วทำให้เราแบบยิงได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเกม HoN เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า Dota เยอะนะครับ เพราะว่า animation ของ HoN เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็ว เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเรายิง creep ปกติอย่างเงี้ยครับ แล้วเราลากมันออกมา แล้วเราก็กดยิงมันเรื่อยๆนะครับ จังหวะที่มันวิ่งหนีเนี่ยครับ เราจะยังยิงอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วเราค่อยๆเดินตามนะครับ จะทำให้ ยิงมันได้ไม่กี่ครั้งนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเรายิงมันอย่างเงี้ยปุ๊บ ปุ๊บ มันวิ่งไปก่อน เราถึงจะวิ่งตาม เห็นไหมครับ จะยิงแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับ cancel animation นะครับ ว่ามันต่างกันกับ การทำแบบเมื่อกี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่า เรายิงมันก่อนนะครับ ออกมาปุ๊บ เราก็ทำการยิงมันอีก แล้วก็เดินยิง แล้วก็เดินครับ ยิงเดิน ยิงเดินนะครับ แอนิเมชันออกปุ๊บเดินเลยนะครับลองมาดูกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราทำได้ทั้งตอนยิง นะครับออกแล้วก็ยิงเดินนะครับ ยิง ยิงปุ๊บกระสุนออกเดินนะครับ ใครที่ยังไม่คล่องก็หัดได้นะเห็นไหมครับ สังเกตดูว่าระยะห่างจากระหว่างเรากับศัตรูเนี่ยจะไม่ห่างกันมากนะครับถอยมาแล้วก็ยิง ยิงนะครับ ยิงนะครับ เดินแล้วก็เดินยิงเดิน ยิงแล้วก็เดินถอยมาปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเก็บ creep ป่าได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับ ใครที่แบบ ฝึกจนคล่องนะเห็นไหมครับ มันจะยิงได้หลายทีกว่าเมื่อกี้เยอะ นะครับ วิธีการคือยิงแล้วก็คลิกเดินยิง แล้วก็คลิกเดินนะครับ ยิงคลิกเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ใช้ cancel animation ครับทำให้เราไม่โดนตีเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเหมือนกัน หรือว่าจังหวะที่เราไล่ฮีโร่ศัตรูเนี่ย มันก็ทำให้เรา ยิงได้หลายครั้งมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูได้นะครับ อันนี้ผมลองกับบอทนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้การ cancel animation นะครับ สมมุตินะครับ เราก็จะเปิดนะครับ แล้วเราก็ยิงเดินยิง เดินยิงเดินนะครับ สังเกตดูครับ ยิงเดิน ยิงเดินไปเรื่อยๆนะครับ ยิงเดินยิงเดิน มันจะทำให้เรายิงได้จำนวนครั้งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้กับตัว creep อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าตัวที่มี slow เนี่ยยิ่งได้ผลดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวเรากับตัวเป้าหมายเนี่ยไม่ห่างกันมากนะครับลองมาดูนะครับ เราก็ยิงก่อนนะครับปึ๊บถอยกลับมานะครับ ยิงถอยกลับมายิงถอย ยิงถอยครับ ยิงถอย ยิง ถอย ยิงถอยฮะยิงถอย ยิงแล้วก็ถอยฮะ ยิงถอยไปเรื่อยๆมันก็จะ เนี่ยครับมันก็จะทำให้ เราสามารถเก็บ creep หรือว่าเก็บฮีโร่ได้ง่ายๆครับบางทีถ้าแบบคนที่เซียนๆหน่อยเนี่ยเราจะเห็นเขาจะเล่นกันอย่างนี้นะครับ ก็ลองหัดดูได้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเนี่ย เก่งขึ้นได้บ้างนะครับก็คนที่เก่งเนี่ยผมขอบอกเลยว่าเขาก็รู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละแต่ว่าเขาใช้กันเป็นประจำนะครับแล้วเขาก็เลยเก่งกว่าคนทั่วไปนะครับก็ไปลองหัดดูนะครับมันก็จะช่วยเราได้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ cancel animation ก็ไปลองหัดดูได้ฮะเนี่ยครับถอยยิงถอยฮะ เดินไปแล้วก็ยิงยิงเดินยิงเดินไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามสงสัยก็ลองถามดูที่ข้างล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาตอบเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ